การฝึกในส่วนของกองทัพอากาศเป็นการฝึกบินขึ้นลงและปฏิบัติการทางอากาศโดยใช้สนามบินของพลเรือนที่จังหวัดภูเก็ตนะอืม
ใช่นะครับ โดยกองทัพอากาศครับก็ร่วมกับการท่าอากาศยานนะครับ ฝึกการขึ้นนะครับการบินขึ้นลงนะครับและการปฏิบัติทางอากาศนะครับ โดยใช้สนามบินพลเรือนเนี่ยในการทดสอบการใช้กำลังของกองทัพอากาศประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้จัดขึ้นที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตนะครับ
อืมเครื่องบินที่กองทัพอากาศส่งเข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ก็จะเป็นเครื่องบินขับไล่ F สิบหก MLU
ครับ
ซึ่งเดินทางจากฝูงบิน สี่ศูนย์สาม กองบิน สี่ ที่ตาคลีจำนวนถึง สี่ ลำใช่ไหมอืม
ใช่ครับผม และมีเครื่องบินลำเลียงนะครับ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง
อืม
เนี่ยนะครับ กองบิน หก จำนวน หนึ่ง ลำนะครับ
อืมแล้วก็ยังมีเครื่องบินลาดตระเวนตรวจการ ดี เอ สี่สิบสอง เอ็ม เอ็น จี จากฝูงบิน สี่ศูนย์สอง จากกองบิน สี่ ที่ตาคลีเนี่ยอีกหนึ่งลำนะครับอันนี้ทำเพื่ออะไรครับนะ
ใช่ นะเพื่อดำรงขีดความสามารถนะครับในเรื่องของด้านความอ่อนตัวนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคุณลักษณะพิเศษของกำลังทางอากาศนะครับ
อืม
ที่จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้กำลังทางอากาศเนี่ยสร้างความได้เปรียบในสถานการณ์ต่างๆนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้กำลังป้องกันประเทศนะครับ
อืม อืม
การลำเลียงทางอากาศนะครับ และการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
อืมก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะอุ่นใจนะครับกับขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งสามเรื่องนะที่น้องกั้งบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันประเทศการลำเลียงทางอากาศและการช่วยเหลือประชาชนยามที่เกิดสาธารณภัยนะจะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีและรวดเร็วแล้วก็ปกติเราก็จะขึ้นลงสนามบินทหาร
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็ทดสอบขึ้นบินสนามบินของพลเรือนนะแล้วโอ้โหท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยท่าอากาศยานใหญ่นะ
ใช่ครับผมนานาชาติ
อืมนะครับอากาศนานาชาติแล้วก็เป็นที่ขึ้นลงของเครื่องบินพาณิชย์นะครับวันวันหนึ่งก็หลายไฟล์เที่ยวบินนะอืมนะครับโอ้นี่เหมือนงานแอร์โชว์วันเด็กนะ
ใช่ ใช่ครับตื่นตาตื่นใจนะครับผม
<laughs> ที่ภูเก็ต นะครับ